วันนี้ยายพาเพื่อนๆผู้รับชมมาชมภาพชมบรรยากาศของพระอุโบสถที่วัดสลักเพชร จังหวัดตราด เกาะช้างนะคะ เพื่อนๆผู้รับชม ยายเคยได้มากราบไหว้บูชาหลายครั้งพระประธานในอุโบสถหลังนี้ เป็นวัดสลักเพชรที่อยู่ที่บ้านสลักเพชร จังหวัดตราดเกาะช้างนะคะ ยายมากราบไหว้บูชาพระประธานที่พระอุโบสถวัดสลักเพชรดูนะคะ มารับชมภาพชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ชมรอบนอกก่อนนะคะ ดูค่ะ พระอุโบสถหลังงามมากเลยค่ะ โมทนาสาธุบุญกับผู้ที่ได้สร้างพระอุโบสถหลังนี้นะคะ ดูภาพของสัตว์ในตำนานของพระพุทธศาสนา ดูเทพเทวาอารักษ์ ยายไม่รู้จัก รู้จักแต่ว่าสวยงามค่ะเพื่อนๆ นี่คือรอบนอก เราเดินชมรอบนอกกันนะคะ ชมภาพชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ สวยงดงามกับพระอุโบสถหลังนี้มากเลยค่ะ ดูนะคะ ยายเคยได้ลงภาพไปแล้วรอบหนึ่ง ครั้งนี้ก็ได้มาลงอีกรอบนะคะ เพื่อนๆผู้รับชม ดูภาพดูบรรยากาศนะคะ สวยงดงามกับหอระฆังหลังนี้ ดูนะคะ สาธุ สาธุ สาธุกับผู้ที่ได้สร้างหอระฆังหลังนี้นะคะ ดูภาพดูบรรยากาศ ยายเดินชมรอบนอกค่ะ เดินชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ชมแล้วก็นึกโมทนาสาธุกับผู้ที่ได้สร้างวัดวาอารามพระอุโบสถหอระฆังหลังนี้ด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ดูภาพดูบรรยากาศความสวยงามของช่างผู้มีฝีมือในการสร้างพระอุโบสถกับสถานที่วัดวาอารามค่ะ ดูนะคะ รอบนอกเป็นเทพเทวาอารักษ์สวยงดงามมากเลยค่ะ ยายพูดไม่ชัด พูดไม่ค่อยดีก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆผู้รับชมนะคะ ชมภาพรอบนอกนะคะ ยายเดินถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชื่นชมไปด้วยกัน ชมความสวยงามของพระอุโบสถที่วัดสลักเพชรนะคะ ดูค่ะ เทพเทวาอารักษ์สี่มุม ดูนะคะ เป็นภาพของสัตว์ในตำนาน เขาเรียกอะไรยายก็ไม่รู้ ยายบรรยายผิดก็ขอโทษขออภัย เขาเขียนเอาไว้ห้ามใส่รองเท้าเข้ามาในพระอุโบสถหลังนี้ เพราะว่าพระอุโบสถหลังนี้ได้ทำการผูกพัทธสีมาแล้ว ห้ามใส่รองเท้าเข้ามา ดูนะคะ เป็นกินรีภาพสวยงดงาม ภาพของนาคราช ช่างแกะสลักได้ลวดลายสวยงามเลย เทพทวารประตูค่ะ ดูนะคะ งดงามสวยงาม กับเปลือกหอยนะคะ ดูค่ะ ช่างแกะสลักสวยงดงามมากเลยค่ะ จิตรกรรมฝาผนัง กับเปลือกหอยนะคะ นี่คือหน้าต่าง หน้าต่างพระอุโบสถ เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขาเขียนอะไรยายก็อ่านไม่ออก อ่านไม่ถูก ยายก็พูดเล่นเกินไป ดูนะคะเพื่อนๆ ยายก็เก็บภาพบรรยากาศข้างในพระอุโบสถแล้วนะคะ เพราะว่ายายเดินเข้ามาในพระอุโบสถ เก็บภาพให้เพื่อนๆ ได้ชื่นชมไปด้วยกัน งดงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยงามกับพระอุโบสถหลังนี้ค่ะ ดูจิตรกรรมฝาผนังที่หน้าต่างที่ประตู ทำจากเปลือกหอยนะคะ อธิบายรูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการบูชาน้อมรำลึกนึกถึง ดูนะคะ เขาเขียนชื่อผู้ที่ได้บริจาคทรัพย์สร้างประตูทวารองค์เทพเทวาที่ได้ปกปักรักษา เขาเรียกแบบนี้ไหมคะ ยายก็ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ดูนะคะ งดงามมากเลยค่ะ ทางซ้ายทางขวา ดูนะคะ ยายเก็บภาพมาให้เพื่อนๆ ได้ชื่นชมความงามไปด้วยกัน สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูค่ะ ที่หน้าต่างนะ องคุลิมาล ภาพสวยงามมากค่ะ ทำจากเปลือกหอยนะคะ ดูค่ะ ภาพปรินิพพาน ดูนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ลูกหลานได้เคยกราบไหว้บูชาพระอุโบสถหลังนี้ก็ขอให้ลูกหลานโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆ ปังๆ นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง งดงามสวยงามบรรยายถึงเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ที่พวกเราได้กราบไหว้บูชากันนะคะ ดูนะคะ งดงามมาก สีสันสวยงดงาม ดูนะคะเพื่อนๆ ภาพสวยงามค่ะ ดูค่ะ ช่างเขียนได้ลวดลายสวยงามมากเลย ดูนะคะ งดงามค่ะ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆ ผู้รับชม ดูนะคะ ภาพในพระอุโบสถ สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ ยายเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ได้ชื่นชมความงามของพระประธานในพระอุโบสถ ดูนะคะ สวยงามมาก งดงาม สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ดูนะคะ จิตรกรรมฝาผนังแกะสลักได้ลวดลายงดงาม ช่างมีฝีมือค่ะ ดูนะคะ ภาพสวยงามค่ะ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถเล็กๆ สมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันข้างในบรรจุของที่เป็นที่ระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพ่อ ร.5 นี่คือลูกนิมิต มีเก้าลูกนะคะ ยายก็ถ่ายรอบนอกให้เพื่อนๆ ได้ชม วันที่ยายไปเขาปิดแล้วค่ะ ดูนะคะ งดงามค่ะ กับลูกนิมิตเก้าลูกของพระอุโบสถหลังเล็ก สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ดูค่ะ จุลศักราช พุทธศักราช ยายก็บรรยายไม่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็รับชมภาพชมบรรยากาศ โมทนาสาธุบุญ นึกเอาบุญกุศลนะคะ ยายก็บรรยายไม่ค่อยเป็น พาเพื่อนๆ ชมรูปภาพที่ยายถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะคะ ดูค่ะ พิพิธภัณฑ์วัดสลักเพชรนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ เขาเขียนบรรยายถึงสมเด็จพ่อ ร.5 ที่มาในปี พ.ศ. เท่าไหร่ ยายไม่ได้จำ ยายก็อ่านอยู่แต่ยายไม่ได้จำ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ได้ชื่นชมความงาม ความสวยของธรรมชาติใบไม้ต้นไม้ ใกล้ๆ กับพระอุโบสถนะคะ งดงามมากค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ เป็นภาพรอบนอกนะคะ ต้นสาละค่ะ ดูนะคะ ต้นไม้สาละ ลูกสาละ สวยงามไหมคะ ต้นไม้ ดูนะคะ ธรรมชาติรอบนอกของพระอุโบสถ ดูนะคะ ป้ายโฆษณาว่าสะพานแดง มีต้นไม้ถนนที่ไปค่ะ ดูนะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะคะ